ในปัจจุบันเนี่ยมีโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้น ก็คือโรค COVID สิบเก้า เป็นโรคที่ติดต่อในระบบทางเดินหายใจ บางครั้งมีความรุนแรงทำให้เสียชีวิตได้
จริงๆเรื่อง virtual hospital หรือว่า telemedicine เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราคิดกันมานานแล้ว
ระบบนี้เป็นที่ยอมรับครับในทั่วโลกสามารถใช้ได้จริง
ผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีภูมิคุ้มกันค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับผู้ป่วยทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ได้รับการรักษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเคมีบำบัดหรือเป็นเรื่องของรังสีรักษา การรักษาเหล่านี้เนี่ยจะยิ่งทำให้ภูมิคุ้มกันของคนไข้เนี่ยลดลงไปอีก บางครั้งมีความรุนแรงทำให้เสียชีวิตได้ สำหรับผู้ป่วยมะเร็งนะครับก็พอจะสรุปได้เป็น สาม ประเด็น ในประเด็นที่หนึ่ง เรื่องของแพทย์ ถ้าเกิดเราไม่ระมัดระวัง บางครั้งเราอาจจะนำโรคติดต่อจากคนไข้คนหนึ่ง สู่อีกคนหนึ่ง แพทย์ที่ดูแลจะต้องมีมาตรการในการจัดการตรงนี้ เช่น การระมัดระวังนะครับ ล้างมือให้สะอาด ไม่สัมผัสคนไข้คนที่หนึ่ง แล้วก็ไปสัมผัสคนไข้คนที่สอง อย่างนี้เป็นต้น ในส่วนประเด็นที่สอง ระบบบริการที่มีความแออัดที่มีการระบายอากาศไม่ดี โรคก็จะมีการแพร่กระจายได้มากขึ้น ดังนั้นระบบใน New Normal จะต้องรักษาระยะห่างระหว่างผู้ป่วยมากขึ้นกว่าเดิม จัดกลุ่มผู้ป่วยที่มีระดับความรุนแรงที่แตกต่างกัน แล้วให้บริการที่เหมาะสม แล้วในประเด็นสุดท้ายเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญมาก ก็คือผู้ป่วยจะต้องมีความเข้าใจ จะต้องตระหนักว่าในสถานการณ์ที่มีโรคติดเชื้อระบาดใหม่อย่าง COVID สิบเก้า เราจะไม่สามารถปฏิบัติตัวได้เหมือนเดิมๆได้ เพราะไม่งั้นเราจะกลายเป็นผู้ที่มีความเสี่ยง แล้วก็จะติดเชื้อได้ง่าย
จริงๆเรื่อง virtual hospital หรือว่า telemedicine เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราคิดกันมานานแล้วในต่างจังหวัดหรือในต่างประเทศเนี่ยก็เริ่มมีกระบวนการเหล่านี้แต่ว่าค่อยๆพัฒนาไปอย่างช้าๆพอเกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเร่งได้เร็วขึ้นก็สอดคล้องกับนโยบายของกรมนะครับที่เราอยากจะให้เรื่องของการดูแลสุขภาพประชาชนเนี่ยไปอยู่ที่ตัวบุคคลมากขึ้นนะครับ
การใช้ระบบ telemedicine ในการดูแลรักษาผู้ป่วยมะเร็งก็สามารถช่วยผู้ป่วยได้มากนะครับทำให้ผู้ป่วยเนี่ยลดการมาโรงพยาบาล ไม่เกิดการแออัดที่จะต้องมารอคิวที่โรงพยาบาล ระบบนี้เป็นที่ยอมรับครับในทั่วโลกว่าสามารถใช้ได้จริง
ผมคิดว่า telemedicine เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของทำให้เราพัฒนาได้เร็วขึ้นนะครับประหยัดในว่าเป็นเรื่องทรัพยากรต่างๆนะครับที่สำคัญคือทั่วถึงพี่น้องประชาชนมากขึ้น
ก็ในกลุ่มคนไข้มะเร็งที่เหมาะสมที่จะใช้ระบบ telemedicine เนี่ยก็อย่างเช่นกลุ่มที่ให้คำแนะนำฟังผลชิ้นเนื้อ หรือว่าในกลุ่มที่ตรวจติดตามหลังโรคสงบแล้ว กลุ่มนี้เราจะเป็นกลุ่มที่นำมาสำหรับการใช้ระบบ telemedicine ก่อน หลังมีการใช้ไปเนี่ยผู้ป่วยก็มีความพึงพอใจ เนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยได้รับความสะดวกที่ไม่ต้องมาโรงพยาบาลด้วยตนเอง แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการรับเชื้อจากการเดินทาง แล้วก็สามารถประกอบอาชีพในชีวิตประจำวันได้ตามปกติครับ กลุ่มที่ ยังไม่น่าที่จะใช้ระบบนี้ก็คือกลุ่มผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ยัง active อยู่ ตัวโรคยังไม่สงบ อย่างเช่นกำลังอยู่ในช่วงกระบวนการรักษา เช่นต้องผ่าตัด ต้องมีการรับเคมีบำบัด หรือยังอยู่ในระหว่างฉายรังสีรักษา กลุ่มนี้เรายังไม่เลือกที่จะใช้ระบบนี้นะครับ เพราะว่าต้องมีการประเมินผู้ป่วยเนี่ยค่อนข้างมาก แล้วก็บางทีก็ต้องมีการเจาะเลือดตรวจร่างกายอย่างละเอียด สำหรับการพัฒนาระบบ telemedicine ในการใช้ในต่อในอนาคต มักจะเป็นในเรื่องของรูปแบบมากกว่าที่จะทำให้การใช้งานของผู้ใช้งานทั้งในฝ่ายแพทย์พยาบาล แล้วก็ในฝั่งของคนไข้ผู้รับบริการเนี่ยสะดวกขึ้น ไม่ว่าจะในเรื่องของเครื่องมือหรือแอปพลิเคชันที่ทำให้การติดต่อสื่อสารเราง่ายขึ้น แล้วก็อีกอันนึงในเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูล การบันทึกข้อมูล การมีผลทางกฎหมาย อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราสามารถมาพัฒนาต่อเพื่อให้เกิดระบบที่ยั่งยืนต่อไปได้ครับ
หลังจากเกิดกรณีโควิดแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้หลายเรื่องนะครับในเรื่องโรคเรื้อรังโรคเบาหวานความดันซึ่งปริมาณเยอะขึ้นแล้วก็มีคนที่เข้าไม่ถึงบริการเยอะมากนะครับซึ่งถ้าระบบเหล่านี้เรา settle ได้ดีเนี่ยความทั่วถึงจะดีขึ้นนะครับ
นอกจากระบบ telemedicine ที่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเกิดความสะดวกในการไปรับบริการแต่ละครั้งแล้วเนี่ยปัจจุบันก็มีโครงการมะเร็งรักษาที่ไหนก็ได้ ซึ่งทำให้ผู้ป่วยในสิทธิบัตรทองของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สามารถไปรับบริการรักษามะเร็งในโรงพยาบาลในสังกัดได้ทุกที่ ก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเข้าถึงการรักษาได้เร็ว ลดอุปสรรคจากการที่จะต้องมีหนังสือส่งตัว การประสานงานระหว่างโรงพยาบาลเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายและก็สะดวกขึ้น เมื่อเข้าถึงการรักษาได้เร็วขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ผลการรักษาและก็คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยเนี่ยดีขึ้นครับ
การดูแลแบบ New Normal ในผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันมีความสำคัญมาก เพราะมันจะช่วยทำให้คนไข้มีความปลอดภัยห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า ก็ขอให้เข้าใจในระบบแล้วก็ร่วมช่วยกัน
ในยุค New Normal เนี่ยสิ่งที่กรมการแพทย์จะต้องทำก็คือการให้บริการพี่น้องประชาชนให้ทั่วถึงเท่าเทียมแล้วก็รวดเร็วสมดังสโลแกนของเราที่ว่า Do our best for all เราจะทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิต